ไปดูเหตุระทึกนี้กันบ้างค่ะ รถกระบะที่ลักลอบขนแรงงานประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาที่ประเทศไทย แล้วทางตำรวจทางหลวงกาญจนบุรี ขับซิ่งตามหลายกิโลเมตร รถคันนี้แหกโค้งชนเสาไฟฟ้าขาดสองท่อนหวิดตายยกคัน ติดตามจากรายงานของคุณไพศาลรัตนบันเทิงในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
เป็นภาพขณะตำรวจทางหลวงกาญจนบุรีขับรถไล่ล่ารถยนต์อเนกประสงค์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนต้องสงสัยคันหนึ่งขณะขับอยู่ที่บริเวณหน่วยตำรวจทางหลวงไทรโยคอำเภอเมืองกาญจนบุรี คนขับได้พยายามหลบหนีตลอดเส้นทางแม้เจ้าที่จะส่งสัญญาณให้คนขับหยุดเพื่อขอตรวจค้น แต่ไม่เป็นผลคนขับกลับเร่งเครื่องหลบหนีระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตร จนรถเสียหลักแหกโค้งไปชนกับเสาไฟฟ้าหักสองท่อนบริเวณหมู่บ้านพุประดูหมู่เจ็ดตำบลหนองบัวก่อนที่คนขับและผู้โดยสารในรถที่อัดอยู่เกือบ ยี่สิบ คนกระโดดจากรถพยายามวิ่งหลบหนีเข้าป่าข้างทางท่ามกลางความมืด
เรียกให้รถคันนี้จอดแต่รถคันนี้ไม่จอดนะครับก็หลบหนีมาเรื่อยก็ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆจน วิ่งเข้ามาในซอยนะครับซอยบ้านนั้นลุยบ้านภูประดูเนี่ยแล้วก็แหกโค้งเลยครับแล้วก็ชนเสาไฟฟ้า
ภูประดู
แล้วก็พอหลังจากชนคนขับก็วิ่งหลบหนีแล้วก็ปรากฏว่าในรถเนี่ยมีต่างด้าวจำนวนสิบหกคน สอบถามเบื้องต้นมาจากเจดีย์สามองค์ครับ
ท่ามกลางความโกลาหลคนในรถแตกตื่นแต่เจ้าหน้าที่ก็สามารถตามจับตัวได้ทั้งหมด สิบหก คน ทั้งคนนำพาและแรงงานประเทศเพื่อนบ้านโดยทั้งหมดไม่มีหนังสือเดินทางแอบลักลอบเข้ามาทำงานสอบถามผ่านล่ามรับว่าเดินทางมาจากจังหวัดย่างกุ้งและจังหวัดบันดาเลประเทศเมียนมา ข้ามชายแดนมาตามช่องทางธรรมชาติมาขึ้นรถคันนี้ที่บ้านพระเจดีย์สามองค์ใช้เส้นทางถนนสามสองสามผ่านอำเภอสังขละบุรีทองผาภูมิไทรโยคและมายังอำเภอเมืองกาญจนบุรีเพื่อมาเจอนายหน้าพาไปทำงานตามร้านอาหารในพื้นที่และจังหวัดต่างๆโดยต้องเสียค่าได้หน้าถึงคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเบื้องต้นตำรวจคุมตัวทั้งหมดดำเนินคดีและจะผลักดันกลับประเทศต่อไป ไพศาล รัตนบันเทิงประเด็นเด็ดเจ็ดสี รายงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ